คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่าน คลิปนี้แอดมินก็มีแนวทางเด็ดมาฝาก 4 สำนักค่ะ จะมีแนวทางของแอดวิษณุ แอดแมว หมาน้อยคอยรัก และแนวทางของผีเสื้อเทวดาให้โชค แต่ก่อนที่จะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ เริ่มต้นกันกับแนวทางของแอดวิษณุ 16 กรกฎาคมงวดที่ผ่านมา แนวทางของแอดวิษณุก็หลุดค่ะ ไม่แน่ว่าอาจจะกลับมาแก้คืนในงวดนี้ก็ได้นะคะ มาดูกันเลยกับแนวทางของแอดวิษณุ งวด 1 สิงหาคม เลขเด่นให้ 7 กับ 9 ฟันเด่นเน้นเลข 7 เลข 3 ตัวชุดเดียว 972 2 ตัวให้เน้น 72 79 กับ 92 2 ตัวรองจะมี 95 91 กับ 90 ก็จะมีเลข 79 95 กับ 91 ไปตรงกันกับเลขของอาจารย์ปรีชานะคะสำหรับเลข 95 91 กับ 90 ก็จะตรงกันกับอาจารย์พีเลยค่ะ งวดนี้ก็มาลุ้นกันว่าเลขของแอดวิษณุจะมาไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ไปต่อกันกับแนวทางของหมาน้อยคอยรัก 16 กรกฎาคมงวดที่ผ่านมาก็หลุดไปเหมือนกันค่ะ งวดนี้ก็มาลุ้นกันใหม่กับแนวทางของหมาน้อยคอยรัก งวด 1 สิงหาคม เลข 3 ตัวบนมี 831 832 841 กับ 842 2 ตัวบนให้เน้น 41 กับ 42 รอง 31 กับ 32 เลขล่างให้เน้น 68 กับ 69 รอง 78 กับ 79 เน้นหนักๆแข็งๆ 69 เม็ดเดียวค่ะ เลข 41 31 68 กับ 69 จะไปตรงกันกับอาจารย์นัดเลยนะคะสำหรับเลข 41 42 31 กับ 32 ก็จะตรงกันกับแอดตะวัน แล้วก็ตรงกับเสือตัวที่ 12 เลยค่ะ มี 7997 ตรงกับเสือตัวที่ 12 ด้วยนะ ก็มาลุ้นกันว่าแนวทางของหมาน้อยคอยรัก จะมาในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ตามมาด้วยแนวทางของแอดแมว มีผลงานเด็ด 2 งวด ในงวด 16 มิถุนายน ที่ให้เลขเด่น 0 กับเลข 2 ตัว 04 ปรากฏว่าไปเข้า 2 ตัวบนฟ้าตรงๆเลยค่ะ ในงวดถัดมา 1 กรกฎาคมก็มีเลขเด่น 9 กับเลข 2 ตัว 98 ที่มาเลขล่างเข้า 2 ตัวกลับนะคะสำหรับแนวทางงวด 16 กรกฎาคมงวดที่แล้ว แอดมินก็ไม่เห็นแนวทางเลยค่ะ ไม่แน่ใจว่างวดที่แล้วเจ้าของข้อมูลได้ให้แนวทางมาไหมนะ แต่ว่างวด 1 สิงหาคมนี้ได้แนวทางมาแล้วค่ะ แอดแมว เลขขนมไทยให้เด่น 9 กับ 1 เลข 2 ตัวเด่น 9 ก็จะมีเลข 91 92 93 96 กับ 97 เลข 2 ตัวเด่น 1 ก็จะมีเลข 12 13 16 17 กับ 11 เลขเด่น 9 ก็จะไปชนทางกันเลยกับแนวทางของแอดวิษณุ ตัวเลขที่ตรงกันก็มีเลข 91 92 กับ 97 ค่ะ สำหรับเลขเด่น 1 ก็จะไปตรงทางกันหลายตัวกับแนวทางของ 9 มีนาราศีมีน ไม่ว่าจะเป็นเลข 11 12 13 16 กับ 17 ตรงกัน 5 ตัวเลยนะ มาลุ้นกันว่าเลขของแอดแมวจะเข้าอีกในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ปิดท้ายกับแนวทางของผีเสื้อเทวดาให้โชค หลังจากที่มีผลงานเข้ามาแล้ว 4 งวดติด ก็มาหลุดไปในงวดล่าสุดงวด 16 กรกฎาคมนะคะ ไม่มีทั้ง 36 และไม่มี 21 ที่ดูใกล้เคียงที่สุดก็น่าจะเป็นเลข 93 กับ 02 ค่ะ งวดนี้ก็ลุ้นให้กลับมามีผลงานในงวด 1 สิงหาคม ผีเสื้อเทวดาให้โชค เลข 2 ตัวชุดเน้น มีเลข 75 72 49 43 29 กับ 80 ก็จะมีตัวเลขที่ไปตรงกันเลยกับเลขปักหลัก 10 ล่างนะคะ เลข 75 72 กับ 29 มาลุ้นกันว่าเลขของผีเสื้อเทวดาให้โชค จะให้โชคในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ แล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาดประการใด แอดมินก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ